กราบสบายดีท่านผู้ชมมาพบกับข้าพเจ้าเช่นเคย เพิ่ง อากายมันในกับพระเจ้าลงเออลงเพกก็ลงไว้อันนี้เขามากับหมอเจมจากอยู่บ้านใดเขาลืมแหละอันนี้
ลงพีกไปเลย
เขาว่าว่า อันน้องเจมเจมยังอันนี้เบิ่งก่อน อ่านบ่เป็นอากายตกภาษาอังกฤษอีกแล้วนะ ขอลงพริกหน่อยนึง มาโหลดมาเป็นตีเฮากระสู้ไว้เฮาสิยานอีช่างอสัมนี้ เอาก็ไอ้เฮาตายตายตลอดเฮายังบ่เห็นยานเคยตายเลยก็ยังอยากยาน ตัวยันนี้เฮาได้บักเจม เอาก็เอาลงลายแห่งอะไรได้ มันลงลายเฮาหาปืนก่อนโอ้ได้เอเคหยุดก่อนมึงโหลด มันลงบ่ได้ฮัม เป่าซ้ำ ได้เกาะหนึ่ง
อยู่หลุมบ่มีปืนเลยอยู่หลุมบ่มีปืนเลย
โอ้บ่มีปืนบ่อยู่ลุมหยุดก่อน
โอเคโอเค
เออโอเคก็โอเคเฮ้ยโลคน
โอ้ย
บักฮัม เอาแตกหนึ่งนี่ฮัม ฮาวาแล้วนะ อากายอันนี้ผมไม่ใช่แบกกืนนะ อากายนี่ผมคืออากาย เก็บคองเชยบักตะฉากอันนี้เขายิงผัดเก็บเชยเอ๊ะ โตก็จักชิวาอีชัง
บันกลางบันกลางบันกลาง
อ้าว เออบันกลางหยุดก่อน โตก็บอกเอาเชยอันนี้ฮะเขาขอบใจไล่ๆเบิ้งไปหามาแล้วนะจักชิยานอีสังเคยตายตลอด
บันกลางมีคนเด้อ ระวังเด้อ
ไป ไปไปไปฮัม
ใจเย็น
วาย มันบอกว่าใจเย็นอีกได้ บ้านเจ้าเคยแล้วใจเย็น
เขาออกซ้ายมือนี่
ออกชายได้ไอาย เฮาบ่ได้เว้ามันบอกเฮาเชย
โอ้ยนี่อยู่นี่นี่นี่
เฮ้ยนี่ฮัมเอ้ยเอ้ยได้เกือบเกือบ บักไตสากมึงตายแล้วเอ้ยอยู่ทางนี้ฮัม อากายอันนี้ตายโลดนี่ฮัมวายมันขึ้นมันขึ้นเทิงฮัม โอ้รถรถรถ
รถมาเลยล้างเด้อ
ทางใด ทางหลังกระบุยเอ้ยฮัมขึ้นบันพามก่อน มาก่อน วายตายโอ้ยยิงซอยวายยิงไอวอซ้ำมันวายแตกหนึ่งเอาคอซ้ำให้ก็พอละน้องชาย วายบัก พี่ปอบอันนี้คือโตโลดอันนี้เบิกเอ้าได้หยุดก่อนเก็บเสียง มันอยู่ใช่โอ้ ยิงอยู่ปับปับฮัมเห็ดมันนะแม่
บุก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 
วายเขาหัวละฮัมบ่แตกหลังกำแพงไอ้ โอ้ยฮัมแล้วก็อายอันนี้เบิ่งโดดลงก่อน
บุกมันบุกมัน
ชูมาโหลดอ่ะโอ้ยเกือบกูแตกไอ เอาก็โทษว่ากูว่ามึงอีกแล้วบัดนี้ตายโหลดอันนี้ ไล่ไล่อย่าให้มันหลอดไปได้เอาปัญญาก็น้อย อะก็ไออันนี้ฉันเว้าก็บ่ได้อันนี้ตายโหลด อะก็ไอมันอยู่ใช่ไอ อะก็ไออันนี้บ่จักเว้าว่าช่างอันนี้บ่เห็นเว้านำเฮาเอาไว้เฮาลืมเว้าเฮาบ่ได้เปิดไมค์ได้ ฮัมมันอยู่ใช่อันเนี้ยว้ายอันนี้กี่ตัวอันนี้มันต้องเบิ้งมันอยู่เบื้องได้อันนี้โอ้เห็นแล้วมันต้องออมฮัมถ้าอายก่อนอายสิใช้มวยขี้มา มวยขี้มาแห้งไอสิคอออมให้เจ้าก็ได้ถ้ามันอยู่หันแล้วไอคอออมมันก่อนตัวยิงสกัดให้อายแน่เพื่อไปมันสิยิงเฮาได้บ่เป็นตาสแตกจากดีบอกให้ยิงสกัดก็เงียบมันไปใช้มันอยู่บนได้ฮัมฮัลโหลอ้าว
เข้ามาเข้ามามันอยู่ทางหน้านี่
เอามันอยู่ทางหน้าขี่รถไปเชยอันนี้มันอยู่ทางหน้าให้มันขี่รถไปเชยอันนี้สิทันมันได้อันนี้ยิง
มันขี่รถจักรนี้ แตกแล้วแตกแล้ว
เอาสิแตกว้ายสิแตกได้อันนี้สิแตกพแลนไปเลยเลยอันนี้ว้ายอันนี้บอยอะก้อยอันนี้เห็นมันบ่มันมาทางนี้ได้
เออมันพูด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 
มันอยู่ใช่
อยู่พูดมันอยู่พูดพังนั่น
อะใช่
เห็นบ่นั่นเปิดจุดแล้วนั่น
เอ้ยเห็นแล้วมันบ่ว้ายมันแลนนี่แหละไอ้เอ้ยคนแวบๆอันนี้พี่หลอกเฮากระบจัก
เออ
เจมมันอยู่ทางนี้บ่
มันจะเข้าโกดังแล้ว
มันอยู่นี่เห็นแวบๆนี่เด้เจมว้ายบักอันนี้ประเด็นอีสังอันนี้ยืนโชโลเชเลแน่อยู่ผู้เดียวให้ชินบ่อาย
โอ้ย ได้บ่
แตกเอองามบ่เออช่วยขอบใจหลายๆที่น้องบ่ช่วยจังได้อันนี้ก็จนบ่ายโมงแล้วนี่มันอยู่เอ้ยอยู่ในบ้านเคียวอันนี้เฮาเฮ็ดเองบักหำเฮ็ดมันขึ้นปั๊มไอ
สวย เอ้ยเอาก้อยมาไปแล้ว เอาก้อยเปิดจุดอยู่นั่น เอามันสิแตกแล้วสิแตกแล้วเอามันโลด
เออสิแตกเอาเฮ็ดเองไอบ่เป็นหยังเอาไอ้
เออระเบิดที่ตั้งระเบิดที่ตั้งระเบิดที่ตั้ง
เอ้ยระเบิดติดตังวายอันนี้ตัวบอกเขาขอบใจหลายๆระเบิดติดตังได้วายล็อกล็อกลีโอ้ล็อก
ไป ไปไป เออระเบิดที่ตั้งเด้อระเบิดที่ตั้ง
เอาแล้วอีกแล้วระเบิดติดตังนี่ฮัมวายมันเกือบยิงวายบักไตสากอันลิบลิบล็อกตัวก็ยิงมันแน่
เอามัน เอามัน มันโดดแล้วเอามันเอามัน มันโดดแล้วมันโดดแล้ว
เอาก็ไอ้อันนี้มันโดดแล้วก็บ่ยิงซอยบักอันนี้ก็แลนไวแหงอะไรสงสัยตอนยังน้อยมันกินอีหยังอันเนี้ย
เอามัน
มันกินมาวายว่าวไปทุลีบอะไรทุลีบเลย <laughs> ว่าวไปทุทีบอันนี้บักไตสากอันนี้อากาย
วันนี้เราพูดพูดไปบ้านเขียวแล้ว
แลนไวแหงอะไรเขาชิแลนเบิ้งเขาชิแลนแข่งกับมันเบิ้ง
บ้านเขียวบ้านเขียวบ้านเขียว บ้านเขียวบ้านเขียวบ้านเขียวนี่ทางไหนคอยนี่
บ้านเคียวอีช่างบ่เห็นพ้นมันอยู่บ้านทางนา
บ้านไม้บ้านไม้บ้านไม้
โอ้ยบ้านใหม่บ้านเคียวเขาก็เอา
เออนี่บ้านไม้นี่
ใช่มันอยู่ใช่อะ
พี่พี่ล้าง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 นี่
ว้ายมันคือไปแนวนั้นอันนี้แลดไตแลดเนื้อซ้ำเดือเพชร
เอามันเอามันเอามัน
เอาแล้วมันอยู่ใช่อันนี้พ้นบ้านแอลบ่
บ้านเอวบ้านเอวบ้านเอว
ว้ายบ้านแอลอีหลีอันนี้โวยบักไตสากอันนี้
แตก
แตกว้ายให้เฮาไล่เห็นยังอันนี้ฮะ
โอ้ยให้เจ้ายิงเดี๋ยวก็ไปยิง
เฮาไล่ก็จนเมื่อยไปยิงแตก
มันบ่มียาด้วยนะ
ว้ายอยู่เทิงก็มีเจ็บของนะแม่เฮาขอปัญญาก่อนเด้อตายโลดอันนี้ฮะมันอยู่ถึงกับเบาๆอันนี้
มีคนขับรถมีคนขับรถ
ขับรถให้มันขับรถเฮาสิคอเก็บของ
มันนี่หรอก
มันนี่เออขอบใจหลายๆว่ามันนี่มันอยู่ถึงนี่ไอายตามเฮามานะไหมเสียงรถขี่ลินเชยมันอยู่ถึงอุโมงค์นี่มา
ไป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 
เออ
ขี่รถขี่รถเลยฮะ
ขี่อีช่างนี่มันอยู่ในอุโมงค์นี่
ขี่รถไป ขี่รถอยู่ลุม
อะก็ไอ้มันยิงกันอยู่นี่
ขี่รถเพื่อนขี่รถ
มานะแม่เฮาก็ยานตายคือกันได้ไหวบริยาน นี่ฮัม มันอยู่ถึงนี่ขึ้นมานะแม่ ตายแล้วนี่มันอยู่นี่มันสิแตกฮัมมันอยู่ในในอันนี้โอ้ยมาซอยเฮาแน่ อากอยอันนี้บ่บ่ซอยเฮาจักดีฮัม เอาก้อยนี่มันอยู่เอ้าตกกระถึกยิงแน่แน่แน่มันสิแตกมันเลยนะเฮายิงมันนี่เออดึกระเบิดไปฮัม ดึกไป แน่ มันถึกระเบิดจะว่า
เขาเลยเขาเลยแตกไปแล้ว
เข้าไว้เขาก็จะเข้าเจาะไอ้บอกก่อนเขาเข้าไปตายเนาะในตัวพันบอกเขาไปแทง
เขาแตกไปแล้ว
เข้าให้
เขาจะแตกไปแล้วเขายิงรถเขายิงรถ
ได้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 ล็อกล็อกยัง
เขาจะแตกไปแล้วเขายิงเขา
ดิจิตอลตัวแตกหนึ่ง ตัวตั้งไอ้วอดัก
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวนี่ในนี่มันปั๊มยาอยู่ตัวเดียวปั๊มยาอยู่ในนี่
เหลือตัวเดียวบ่ โอเคโอเคไอ เออบักน้องชายวัดจากไหนวายบ่เห็น
มันดิ
ในใช่ ยิงมันนะแม่อันนี้เขาก็ตายเห็นนะได้แตกหนึ่ง
สวย
ช่วย บ่ช่วยจังได้กันยังว่าบ่ายโมงเลยอันนี้ก็ยังว่าบ่ช่วย ตายโลดอันนี้เท้าอันนี้ เท้าเจม ตายแท้ๆอันนี้บ่เป็นตาสแตกแห่งอะไรอันนี้ เฮาไล่ยิงมันกินนี่โอ้ขอบใจหลายๆ เบิ่งหู <laughs>
ก้อยเก่งอะพี่
อาก้อยขอบใจที่ยองเด้ออายอ้าวน้อง ไปต่อ ไปทางใดก็ไปโลพาเฮาไปโลเด้อ เฮาเก็บของก่อน ขี่รถมากะจันเมื่อย บ่เห็นมันอีสังอันนี้ฮะ เอาก้อยตายโลอันนี้เจมอีหยังอันเนี้ย อ่านหนังสือ ดับเบิลยู ว่าเอาไว้มันอย่าลืม โรงเรียนนี่แหละเขาเอิ้นจักโรงเรียนจักอีหยังอันนี้ฮะเฮาเบิ่งอย่าคืออัน อีหยังอันเนี้ยอย่าคืออีหยังกระบจักนะเอื้อมบักชุดขาวมึงมาเอ้ยอ้ำไอสิตายแล้วทางนี้ทางนี้ มาช่วยแน่โอ้ตั้งไอวอมึงมาโหลดกูบริยานจักดี มันบริยานแตกหนึ่งเกือบกูแตกกูก็แตกแตกสองอากอยมาตาพักเกอร์อันแน่ เขาบ่อยากเว้าไปได้เว้าแล้วก็จนเมื่อย มาอีกแม่คันตัวใจอันนี้ นี่ข้าจัดไปหกคิวแล้วนะอากอยอันนี้เก่งอะไรเฮาบ่ได้เน้นเก่งเฮาเน้นตลก เฮาเน้นห้าเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เฮาแน่เพื่อเป็นกำลังใจในเกม Free Fire อะไรสุโตกมักเกม Free Fire ก็มักเฮาแน่ ผู้ชาวก็ยังมัก เกม Free Fire เอาเฮาก็มักแน่ เบิ่งเก็บของก่อน ขึ้นในช่างอันนี้ไอวอตันอยู่ก็ขึ้นรถ เก็บของนี่นะเอ้ย มาอยู่บ้านนั่นบ้านฟาร์มเอียงอันตัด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  อ้อเกือบกูแตกเบิ่ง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 ยิงไพ่บ่ยิงยิงบักอากอยเด้อพวกไตฉากอันนี้บ่เป็นตาสแตกแห่งอะไร บ่จักบ่อากอย โอ้ยราชาตลกพี่พลายอันนี้ฮัน พี่พลายกันจะเว้ากันยังบ่ออกพี่พลาย อะกอย โว้ยิงอัดไอ้เก็บเสียงอีกเบิ่งเบิ่งเบิ่งหาเบิ่งมันก่อนยิงถึกบ่ว่าทางนี้ บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น มันยิงระวังแตกได้ เบิ่ง เบิ่ง ยองมาแล้วนะบังฮัม จักชิยานอีชังอันนี้ วายเบิ่ง มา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 เฮาเฮ็ดเอง
ไปบอกเขาไปเลย
เฮายิงยาให้ตัวเอง
ไปบอกเขาไปเลยบอก
เข้าไปแล้วแล้วไอ้บอกก็มียังชวนนะอยู่มา
เออ มันนี้มันนี้
ตามมา มาโลดเบิ่งเบิ่ง มันอยู่ใช้อาย บักกระดุมอันนี้เอ้ยระเบิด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 โอ้ยเกือบโว้ยบักไตฉากมึง กูบอกน้องกับท่านเบิ้งมึงตายแท้เบิ้งตุ้ย ช่อง ช่องบาทว้ายพ่นพ่นมันลงตอนไหนอันนี้ฮะอุ้ยอุ้ย อะก็ไอ้อันนี้เกือบเอาตายฉากอันนี้ฮะ มันมาตอนได้อันนี้ตีอื่นบ่อันนี้ ตายโลดอันนี้เบิ้ง โอ้ย เช็ด ตายแต่แท้บักเจมระวังได้ฮัม โอ้มันหมอบตัวหนึ่ง มันมีตีอื่นบ่จักอันนี้มาแล้วนี่ครับว่าโอ้ยเกือบตายแตก ตายโลดอันนี้ฮะ ไปแลนด์นะแม่วงนี่นะตายวงเห็นได้อันนี้ฮัม
ขอมีปืนฉีดยาขอมีปืนฉีดยาฉีดมา
อาชีพนะแม่เว้าชื่อๆบ่ฉีดเอาเฮาฉีดให้ตัวก่อน
ฉีดยามา
ฉีดฉีดฉีด เอาก็ไไปไว้ไว้ไว้แน่เออเห็นเห็น
เห็นรถเห็นรถบ่เห็นรถบ่ รถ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 
เห็นแล้วรถอันโตจอดอันนี้ก็ยังว่าบ่เห็นวงอันนี้ก็แหงแหงอะไรบักแต่ลอนขึ้นนะแม่แล้วรถบ่ไปอันนี้อายเอาแล้วตาย เออเอาเออเอาเงาแหงอะไรอันนี้เฮาเว้าแล้วนะ ว้ายอันนี้จักอะไรอันนี้เฮาเว้าแล้วก็ไวๆแน่
เออ
ตายวงชิมาหัว
ตายของวงล้อ
ว้ายตายบ่เป็นตาสแตกอันนี้ก็จักเฮ็ดยังพันยาเจ้านี่ก็
ได้ไหมเธอก็เออ
โอ้ยหั่นนะเฮาเว้ายังบ่ทันชุดขวมมันนะ ยืนพันยาเท็ดคือตัวเป็นพี่นี่ออกก่อนนะ ว้ายอันนี้ บ่เห็นใดอีหยังอันนี้